สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการแชร์ QR code ใน Instagram นะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆติดตามเรานะครับได้ง่ายๆนะครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับโอเคก่อนอื่นนะครับให้เราไปที่ ig ของเรานะครับหรือว่า Instagram ของเรานั่นเองนะครับแตะไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีดนะครับหน้าหลักนะครับทีนี้จากนั้นนะครับให้เรากดมาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสตอรี่ของเรานะครับที่เราโพสต์ลงใน ig นะครับจากนั้นนะครับให้เรากดมาที่สามขีดด้านบนตรงนี้นะครับแตะไปเลยหนึ่งครั้งจากนั้นนะครับก็จะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรามาเลือกที่คำว่า qr code นะครับแตะไปเลยนะครับก็จะมี qr code สำหรับโปรไฟล์ของเรานะครับใน ig นะครับจากนั้นให้เรานะครับกดรูปดาวน์โหลดตรงนี้นะครับที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับแตะไปเลยนะครับเสร็จแล้วกดบันทึกภาพนะครับตรงนี้นะครับกดบันทึกภาพทีนี้ qr code ตัวนี้นะครับของเราก็จะไปอยู่ที่คลังรูปภาพของเราเรียบร้อยนะครับก็จากนั้นก็ไปที่รูปภาพนะครับคลังรูปภาพของเราก็คือตัวนี้นะครับแตะไปเลยนะครับนี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็น qr code ของเรานะครับสำหรับแชร์ให้เพื่อนๆกดติดตามหรือว่าสแกน qr code จากรูปภาพนี้นะครับเพื่อทำการติดตามโปรไฟล์ ig ของเราได้แบบง่ายๆเลยนะครับโอเคนะครับยังไงก็ลองทำตามดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ